คุณเคยถามคำถามนี้กับตัวเองไหมคะว่าอะไรคือความสำเร็จที่จริงแท้ในชีวิตของคุณ ถ้าคุณนะคะยังไม่เคยถามคุณควรดูวิดีโอตัวนี้อย่างที่สุดค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณเคยเห็นใครบางคนไหมคะที่เขาประสบความสำเร็จ เขาไปถึงเป้าหมายเป้าประสงค์ที่เขาต้องการในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเงินร้อยล้านพันล้าน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเขากลับไม่ได้พบความสุขที่แท้จริงค่ะ และเขาก็ยังขวนขวายต้องการไปต่อที่มันมากขึ้นมากขึ้นเฮี้ยนกระหือรือขึ้นไปสูงขึ้นมากขึ้น จมอยู่แต่กับความทุกข์ค่ะ จนหมดชีวิตไปหนึ่งชาติ แล้วก็ยังไม่เคยพบเลยว่าอะไรคือความสุขที่จริงๆของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เทคนิคนี้อาจจะช่วยให้คุณสามารถรู้นะคะ ว่าอะไรคือความสำเร็จในชีวิตของคุณจริงๆ ที่ทำให้คุณพบกับความสุขนะคะ ที่จริงแท้ เทคนิคนี้เรียกว่าการ gratitude ค่ะ การกลับมาขอบคุณและสำนึกคุณทุกๆอย่าง คุณควรที่จะทำในทุกเช้าในทุกวัน และเมื่อคุณทำได้ไหวบอกเลยค่ะ มันจะช่วยทำให้คุณค้นพบว่าอะไรคือความสำเร็จจริงๆ ที่ทำให้คุณพบกับความสุขที่จริงแท้นะคะ คุณอาจจะสามารถตื่นขึ้นมาขอบคุณสำนึกคุณ สิ่งที่คุณมีอยู่ณเวลานี้คุณมีอะไรขอบคุณและสำนึกคุณ โอ้ยฉันสุดยอดฉันเก่งมากๆขอบคุณนะขอบคุณ คุณจะเห็นคุณค่ากับทุกๆอย่างที่คุณมี หรือคุณอาจจะขอบคุณและสำนึกคุณสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณเวลานั้นคุณเป็นอะไร คุณทำหน้าที่อะไร เออ คุณได้ช่วยเหลือใคร อันนี้แหละค่ะ คุณขอบคุณและสำนึกคุณสิ่งทุกๆอย่างค่ะ ความที่คุณมีความสามารถและคุณเป็นมาได้ณเวลานี้ขอบคุณนะขอบคุณ หรือคุณอาจจะขอบคุณเหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้คุณเจ็บปวด ขอบคุณนะ ขอบคุณ ถ้าไม่มีเหตุการณ์ในวันนั้น ฉันก็คงไม่เข้มแข็งอย่างทุกๆวันนี้ เออ จึงทำให้ฉันได้บทเรียนนั้น และฉันก็รู้ว่าฉันจะต้องทำยังไง ฉันเติบโตและฉันเข้มแข็งแล้วนะ เวลานี้ฉันไปต่อแล้ว หรือคุณอาจจะขอบคุณใครบางคนค่ะ จิตวิญญาณบางดวงที่ทำให้คุณเจ็บปวด ให้คุณไม่ได้รับ สิ่งนั้นขอบคุณนะ ขอบคุณ ถ้าไม่มีเขาฉันก็คงไม่ได้มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นอย่างณวันนี้ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณ หรือคุณอาจจะขอบคุณอนาคตที่ยังมาไม่ถึง คุณขอบคุณสำนึกคุณจริงๆ จนทำให้คุณเชื่อมั่น คุณวางใจในจักรวาล เพราะคุณรู้ค่ะว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคต จักรวาลเขาจะส่งแต่สิ่งดีๆที่เหมาะแล้วก็คู่ควรกับจิตวิญญาณของฉัน ฉันเชื่อมั่นและศรัทธามากขึ้น และฉันก็วางใจกับจักรวาล ขอบคุณอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ขอบคุณจักรวาล ฉันเชื่อมั่นและวางใจแล้ว ขอบคุณจริงๆ คุณทำแบบนี้ค่ะ แล้วคุณปล่อยให้อารมณ์และความรู้สึกของคำว่าขอบคุณซาบซึ้งอยู่ในจิตวิญญาณนี้ของคุณ และเมื่อนั้นคุณจะค่อยๆพบค่ะ กับคำตอบจริงๆที่จริงแท้ ปัจจุบันขณะจึงเกิดขึ้น คุณจะดึงพลังงานทั้งหมดกลับมาอยู่ในสนามพลังของคุณ คุณจะเกิดขึ้นของ Love Joy Peace ความ Abundance ความสงบสุข ความสุขและความรักที่จริงแท้ จริงๆแล้วเมื่อคุณอยู่ในคลื่นที่เป็น Flow State แบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ คุณอาจจะแค่รู้แล้วว่าอ๋อนี่คือความสำเร็จในชีวิต ที่คุณสามารถส่งต่อ passion สิ่งดีๆ และช่วยเหลือผู้คน ให้คนตื่นรู้ ให้คนมีความสุขมากขึ้น เพียงเท่านี้ค่ะ นี่อาจจะเป็นความสำเร็จในชีวิตของคุณ เพราะคุณพบความสุขที่จริงแท้แล้วในจิตวิญญาณนี้ ซึ่งไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีของคุณ ซึ่งไม่ใช่การที่คุณจะได้รับใครบางคนมายอมรับและเห็นคุณค่าคุณ เพียงเท่านี้ค่ะที่รักคุณจะพบกับความสุขและความสำเร็จที่แท้จริงค่ะ ตามพลังงานของจิตวิญญาณของคุณ แล้วไหวบอกเลยค่ะ ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้ ชีวิตของคุณจะมีความสุขในทุกๆวัน คุณจะพบแต่ความสำเร็จในทุกๆวินาทีจิตนั่นเองค่ะ